ครับตอนนี้นะครับระวังระวังซ้ายชิดมากไคกัตอนนี้เทงานลงได้น้ำท่วมนะลงได้จ้าเดี๋ยวนะตอนนี้จะังเอกรุนว่าเดี๋ยวจะยอยู่บนครครับ ดีครับ hmm. ห่านัดเซ็นนัดเซ็นนัดเซ็นริสันเซ็นครับนัดเซ็นนะแล้วดูน้ำครับโอ้โหน้ำที่ข้างในแรงมากครับบ้านในใหม่ทางลวดก็กำแพงทางหมดแล้วบ้านใหม่บ้านในใหม่เลยนี่ฮะตอนนี้บรรยากาศก็แต่เมื่เป็นวิวแล้วอันนี้บรรยากาศก็เมื่อมากแต่ตอนนี้เรือพร้อมไหมพร้อมครับได้ได้ได้ที่อะไรสบิ่ที่ที่ที่ไหนเนี่ย บอกเปียนะบอกเพียจากโค้ดทัวร์นะครับบอกขอจต่ไม่ดเลยเอ่อจนเขาเรียกว่าตามสถานการณ์ตลอดเลยครับเพียเจ้าหน้าที่ที่มาลูกหน้าก่อนนะค่ะพี่บิ๊กค้ากทายในแฟนเพจข่าวเบอร์ควอยส์ยี่สิบสะวันนี้ติดติ้งเลยช่วยชาวบ้านยังไงบ้างสั้นๆวันนี้เลยสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่ผมจะพบจากนหนท่วมนะวันนี้นะก็จุดแรกก็เป็นข้อสายอาหารแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะที่เราจะพอมาทางในคืนที้ก็ได้ก่อน แล้ววันนี้เราจะว่าทีนถึงว่าเราจะทําอย่างไรกันเดี๋ยวกลับไปพวกเราก็ไปจะไปวางแผนกันนะครับเราจะเข้าในพื้นที่ที่หนักที่สุดนะตอนนี้ตามน้ําน้ำแรงมากน้ำมากแรงแล้วก็ยังขึ้นอยู่เพราะว่าคะแนนกั้นหนาไปเลยครับไม่ได้ประเพียกไปไปเลยค่ะเดี๋ยวเข้าหาให้เข้าไปแล้ว10กล่องเข้าไปแล้วใช่ไหม ข้าปรุงสุกที่เข้าอ๋อใช่พไทยกันท่นใช่ไ้มใช่ครับไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่เขาเข้ามาข้ากล่องหกสิบกล่องเข้าไปแล้วเอออย่านใช้ได้เลยนะของพิไทยอ่ะไม่จใช้ไฟไม่ต้องใช้ไรเลยอ่ะเทน้าใส่ปุมของตั้งไว้ิก้มกิ๊กไอ่ข้าวมกิใช่ไห่ใช่กมกการ่นะนี้มีข้าวข้าว่องับเดี๋ยวเราเข้าไปพื้นที่เลยครับตอนนี้เข้าไป

ม่ม <Ba> ้องนอนเลที่นที่สุไทนะตอนน้ำตู้ประมาี5 54 54นะักนเต็มนะแต่นี่ก็เจอหนักหนักพอกันครับนะกว่าแต่ที่นี่จะอยู่น้ำตไม่ไม่กี่วัน ไม่เหมืกับที่คานมาไปอันนี้ประมาณสามวันหวันสวันหวันไม่เกิดครับแต่น่าออยู่มาเป็นลายโยนเลครับครับเร่นย้ผมมาตกได้มันลงเร็วความเสียหายได้น้อยลงนครับผมแล้วอัิเรา่าไป่นที่อ๋อลงขึ้นมาเรัอ่หลังทไมเขาอยู่หนออะไรอะไรนะ นึนัดปะวนนี้พี่อมจะเข้าทั้งในเดี๋ยวอยู่ข้างในแล้วพี่บินครับบินครับครัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรู้ดนครับถ้าปสามครับท่านแม่ครับห้าที่สามแถบัอมอยู่ที่วัด เรามส่ยอยนะปกติราคาเดนมีอยู่พี่ผมจะไม่ลงไม่แงมน่นอนผมอื่อบนรีผมีอยู่ครับมีอยู่ห้าสิบตุ๊กตี้ห้าสิบตุ๊กตี้ปลาเนือครับเดี๋ยวปีสองมันข้ากีิครับเข้าไปแล้วไม่พอเป็นเสเวลาราเลอกล้อกสเต้มไนอยู่สองพี่แต่ว่าเิ๊ครับเจ๊ครับมีนะพี่ ลงน้ำปวครับ